สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ตุ๊กนะคะวันนี้ วันนี้เราจะมาตรวจดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินสุขภาพหรือว่าความรักนะคะ ส่วนตัวแม่หมอเองก็เกิดวันจันทร์เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกข้อแรกเรามาเปิดดวงของ เอ่อ การงานกันก่อนนะคะ ว่าการ เอ่อ การงานของคนผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ภายในอาทิตย์นี้ โอเคค่ะ ไพ่ดีมากเลย ใบแรกนะคะได้ Two of Cups Two of Cups ก็คือการทำงานของช่วงอาทิตย์นี้นะคะ ของผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ย จะมีการติดต่อการประสานงานหรือการขอความร่วมมือการช่วยเหลือ กับภายในเพื่อนร่วมงานเนี่ย ถือว่าค่อนถือว่าประสบความสำเร็จเลย จะได้ จะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีนะคะ การงานจะราบรื่นดีมากเลยนะคะ ใบที่สอง The Magician อันนี้คุณก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าคุณจะมีการลงทุนทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็ตาม ถ้าได้ไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อ โปรเจกต์ของคุณสำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้าจะเสนอเจ้านายหรืออะไรก็ผ่านนะคะ ส่วนใบที่สามนะคะ Ace of Cup เออไม่ใช่ Ace of Wands <laughs> ขอโทษทีค่ะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้มาก็คือจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะคะ การงานอาทิตย์นี้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วก็คุณก็จะเหมือนกับว่าเราจะมีปิ๊งไอเดียที่มันสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยนะคะ จะถูกใจเจ้านายเป็นพิเศษนะคะ นี้เรามาดูที่สอง เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันนะคะ ว่าการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงบ้าง คุณนะคะ โอเคค่ะ การเงินนะคะ ช่วงอาทิตย์นี้ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ คุณจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินบ้างนะ มีการ มีการหมุนเวียนเงิน มีการแบบ คือมันอยู่แบบสังกตายอ่ะ คือรายได้ไม่ค่อยมี มีแต่รายจ่ายนะคะ แล้วก็รายจ่ายก็แทบจะไม่มีให้จ่ายด้วย มันอยู่ในช่วงที่เราเครียด เรา เราแบบ อยากอยู่เงียบๆ อยากใช้ความคิดใช้อะไรเพื่อที่จะหาทางออกให้กับชีวิตเราเองอะนะคะ แต่ว่า มันก็อาจจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ อาจจะมีคน คือถ้าไปเอ่ยปาก เอ่อ ขอความช่วยเหลือจากใครอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่นะคะ โอกาสที่เขาจะหยิบยื่นน้ำใจช่วยเราก็มีนะคะ แต่ว่าอาจจะเล็กๆน้อยๆไปหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่า ใบที่สามเนี่ยเป็นไพ่ของการต้อง เผชิญของการต่อสู้ การแข่งขัน การกดดันในที่นี้ก็หมายถึงว่า เอ่อ มันอาจจะมี เขาอาจจะช่วยเหลือเราได้เล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ต้องแบบเหมือนกับว่าต้องฝ่าฟันต้อง ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ ค่ะ นี้เรามาดู เกี่ยวกับ เรื่องของสุขภาพนะคะ ว่าอาทิตย์นี้คนวันจันทร์สุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะ สุขภาพถือว่าดีมากนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าเรื่องสุขภาพเนี่ย ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ แต่ที่อาจารย์ดูเนี่ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจมากกว่า คือเราอาจจะรู้สึกแบบ อยากหลบลี้หนีหน้าไป ไปจากปัญหาชีวิตหรืออะไรก็ตามเงี้ยนะคะ แล้วเราคือเหมือนไป ไปพัก ไปพัก ไปพักจิตพักใจก่อน เพราะว่าเราเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนวันจันทร์เนี่ยเจอเรื่องหนักๆมาเยอะ ก็อยากจะหันหลังให้ปัญหานะ แล้วก็ไปพักผ่อนบ้างนะคะ คือจะเน้นไปเรื่องสภาพจิตใจมากกว่าเนอะในช่วงนี้นะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยนะ คงได้รับผลกระทบกันหลายๆท่านเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ หลังจากนี้นะ เอ่อ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะ จะอาจจะได้รับสิ่งของมีค่า หรืออาจจะมีโชคลาภเงินทองเข้ามาอย่างปาฏิหาริย์ก็ได้ หรือ หรือ เอ่อ ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้สมหวังนะคะ ทีนี้สุดท้ายเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ว่าคนวันจันทร์ คนโสดจะได้มีคู่หรือเปล่า หรือคนมีคู่แล้วจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะ คนวัน วันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่ ก็คือ หมายความว่าถ้าช่วงนี้มีใครที่เข้ามานะคะ เข้ามาใหม่ๆนะคะ ให้ดูดีๆนะ เพราะว่าการที่มีใครเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะมาทั้งหวังดี แล้วก็หวังไม่ดีประสงค์ร้ายก็ได้ หรืออาจจะมาหวังผลประโยชน์ในตัวเราก็ได้นะคะ จากไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ มันมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น ถ้าจะเลือกใครเงี้ยดูดีๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาคนวันจันทร์อาจจะเคยเจ็บปวดกับความรัก ก็อาจจะช่วงนี้หันหลังให้ความรักไปก่อนเนาะ ยังไงก็ดู เออ เอาเรื่อง การงานการเงินดีกว่านะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ เอ่อ การ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิดได้รับผลกระทบกันเยอะมากนะคะ ตัวแม่หมอเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แต่ว่าไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างน้อยเราหาทางออกก็คือลองหมั่นไหว้พระสวดมนต์ทำบุญทำทานดูนะคะ ให้จิตใจสบายจิตใจโปร่งใส เราจะได้แบบมีต้นทุนชีวิตต้นทุนบุญกุศลที่จะใช้ในการแบบต่อสู้กับอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ